สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเรียนรู้ทักษะกีฬาฟุตบอลไปกับครู Kasame วันนี้เรามาเรียนรู้การเคลื่อนไหว SAQ ในรูปแบบหกเหลี่ยม การเคลื่อนไหวแบบ SAQ รูปแบบหกเหลี่ยม ท่าที่หนึ่ง In out จังหวะก้าวเท้า การก้าวเท้าเป็นแบบสองจังหวะ ขวาซ้าย แบ่งพื้นที่เป็นด้านหน้าและด้านหลัง ช่วงที่จะสิ้นสุดให้หมุนตัวไปทางด้านขวา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา พร้อมสืบเท้าขวาถอยให้ปลายเท้าขวาชี้ออกมาทางด้านนอก การเคลื่อนไหวแบบ SAQ รูปแบบหกเหลี่ยม ท่าที่สอง สเต็ปสาม จังหวะการก้าวเท้าเป็นการก้าวเท้าแบบสามจังหวะ มีการก้าวเท้าเข้าและออก เหมือนกับแบบฝึกที่หนึ่ง จะแตกต่างกันคือการเพิ่มจังหวะเข้ามาอีกหนึ่งจังหวะ การเคลื่อนไหวแบบ SAQ รูปแบบหกเหลี่ยม ท่าที่สาม ไขว้ขา การยืนหันด้านซ้ายมือเข้าหาอุปกรณ์ จังหวะการก้าวเท้าใช้เท้าขวาไขว้หลังเข้า และใช้เท้าซ้ายไขว้หลังออก ปฏิบัติจนครบหกด้าน สรุป การเคลื่อนไหวแบบ SAQ รูปแบบหกเหลี่ยม เป็นการฝึกที่มีความสลับซับซ้อนมากขึ้น มีรูปแบบเคลื่อนไหว ผสมผสานด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้างซ้ายขวา และเป็นการฝึกการเลือกใช้ทักษะการเคลื่อนไหวให้สัมพันธ์สอดคล้องกับสภาพแวดล้อม หรือสับเปลี่ยนหมุนเวียนกลับไปกลับมาจากทักษะปิดไปสู่ทักษะเปิดขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ในแต่ละสถานการณ์ เพื่อทักษะกลไกการเคลื่อนไหวที่ลื่นไหลเป็นการช่วยเพิ่ม พัฒนาส่งเสริมขีดความสามารถทักษะของผู้เรียนให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น มีความสัมพันธ์ รวดเร็วแน่นอน แม่นยำ สร้างความฟิตหรือมีสมรรถภาพทางกายที่ดี เพื่อให้บรรลุผลสัมฤทธิ์อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด